กรมประชาสัมพันธ์ร่วมกับสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยนะคะ เตรียมจัดงาน หนึ่งร้อย ปีชาตกาล แก้วฟ้ารัตนศิลปินค่ะ เพื่อรำลึกถึงครูแก้วอัจฉริยกุลหนึ่งในบุคคลที่ร่วมสร้าง ที่ร่วมสร้างสรรค์บทเพลงแห่งวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ พลเอกจรัญกุลวณิชประธานโครงการจัดงาน หนึ่งร้อย ปีชาตกาลแก้วฟ้ารัตนศิลปิน พร้อมด้วยนายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแถลงข่าวความพร้อมการจัดงาน หนึ่งร้อย ปีชาตกาลแก้วฟ้ารัตนศิลปินเพื่อรำลึกถึงครูแก้วอัจฉริยกุลโดยในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะจะถือว่าเป็นปีที่ครูแก้วนั้นมีอายุครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ส่วนกิจกรรม หนึ่งร้อย ปีชาตกาลแก้วฟ้ารัตนศิลปินนะคะจะจัดขึ้นตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็จะมีการสร้างรูปปั้นครูแก้วอัจฉริยกุลเต็มตัวค่ะ การเสวนาผลงานด้านการเขียน การขับร้องผลงานเพลงของครูแก้ว การจัดนิทรรศการ หนึ่งร้อย ปีชาตกาลแก้วฟ้ารัตนศิลปิน การจัดประกวดการเขียนบทละครวิทยุ และการจัดทำหนังสือกิจกรรม หนึ่งร้อย ปีชาตกาลแก้วฟ้ารัตนศิลปินค่ะสำหรับครูแก้วอัจฉริยกุลนะคะ เป็นครูเพลงที่มีบทบาทโดดเด่นทีเดียว แล้วก็เป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อวงการบันเทิงของไทย เนื่องจากเป็นผู้ที่มีความสามารถในการประพันธ์ แต่ที่เป็นที่รู้จักดีที่สุดนะคะ ก็คือผลงานการแต่งเพลงคู่กับครูเอื้อสุนทรสนานให้กับวงดนตรีสุนทราภรณ์โดยผลงานเพลงที่แต่งเนื้อร้องนะคะ นอกจากจะได้รับความนิยมอย่างสูงแล้วก็ยังมีความไพเราะด้วย อย่างเช่นเพลงกรุงเทพราตรีนะคะ เพลงเมื่อฝนโปรย พรานล่อเนื้อ นวลปรางนางหมอง นางฟ้าจำแลง แล้วก็รำวงลอยกระทงค่ะ